สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เมื่อสมองสุบอนที่เขามารับเบิ่งรับชมเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสะโบ ชาแนล เนาะพี่น้องป๊าดเบิ่งเนี่ยพี่น้องฝนตก อ่าโธ่ เงินสะโบ ฝนตกบ่หยุดเลยพี่น้องเอ้ย ตกยาวเลย สงสัยสิเอาน้ำแตกแก่งเลย โอ้ ฟ้าห้องฟ้าเหลือง โอ้ย มาเบิ่งพี่น้องป้า อันนี้มุ้งพญาแย้ม พญาแย้มก็ที่นอนก็มีได้พี่น้องแต่บ่ยอมนอน มักนอนแนวนี้นี่ บ่อนพญาแย้มนอนนี่มีแต่ ปูสาด แล้วก็ ปูผ้าห่มธรรมดา พญาแย้มมักนอนแบบธรรมดาธรรมดา บ่มักนอนหรูหรา มันร้อนแล้วว่ะ นี่มุ้งที่หนึ่งพี่น้อง มานอนโฮมกันเฝ้าลาน มุ้งที่สอง มุ้งน้องแอมน้อง น้องอ้ำน้องแอฟพี่น้อง มุ้งที่สาม มุ้งที่สามนี่ผู้สามพี่น้อง ชูเห็นยังชู เนื้อพวก โอ้ย โน่น สามคน ฝนก็พอฝนพี่น้อง ฟ้าฝนตก แห้งขนาดเลย โอ้ย นะโทรมาเบิ่งมุ้งนี่
ไปดิพี่น้อง
<laughs>
นางเขาไปหาสาลีอยู่
พ่อใหม่พ่อใหม่แม่ใหม่
อันนี้อันนี้
นอนเผาลูกสาว
เขาลูกสาว
บอนนี่สะโบกับสาวนิดพี่น้องนี่นอนติดกัน นั่งเผาลาน อืม อันนี้ก็หลานสาวพี่น้อง ผู้สองเอ้ยน้องพากันนอนฟังเสียงฝนโอ้นอนม่วนเนาะฝนตกนี่เนาะ นอนม่วนเนาะ
เออ ฝนตกลิ้นนอนม่วนแล้ว
อยู่มุ้งนี่มีสี่ห้าสาว
หก
หกในไส
เออไม่ได้
น่ะน่ะ
นี่นี่คือเรียกตา
โอ้
ไว้ดีพี่น้องเสาล้านน้อยพี่น้องฝนตกแห้งแห้งสิไปจับกิโลได้มือนี่นะ
เนาะ
น้ำมากก็อยู่นะ
น้ำมากบ่จัก ย้านอยู่
ตกแต่ตกแต่สี่โมงแรกข้าวป้านี่สามทุ่มแห้งก็แห้งกว่าเก่า
ตกแต่สี่โมงแม่นบ่
สี่โมงว่าได้หกสี่โมงครับ
อืม ตกก่อนสี่โมงอีกเนาะ
ไปสามโมงไป
ลอกแลกลอกแลกอยู่
มีมุกครับมุกครับ
โอ้ย คืออบอุ่นแท้เนาะเฮือนหลังเดียวนี่กองกันอยู่หนานี่ เฮือนก็เฮือนตากอากาศ โอ้ เคยเล่าก็พูเปลี่ยนคิวก็ลุกเด้อเปลี่ยนคิวก็ลุกเด้อ
นี่ว่า
เคยเล่านอนแล้วทางพวกพี่น้อง เลียนเลียนเลียนกันอยู่ นอนแบบ อยู่แบบบ้านเฮาหั้นนะพี่น้อง มีผู้ใดเคยอยู่อยู่บ่แบบนี้เนาะ
น้อยสองคนมารับมันนอนนอนที่กันเรื่องอะไร
เออ
ปกตินอนกันเรื่องใครเรื่องมัน
อยู่แบบ คือสมัยเฮายังน้อยหั้นนะเลียนเลียนนอนไปตามเฮือนเนาะ มุ้งพ่อมุ้งแม่มุ้งลูก
อะไรก็จ้างมันที่เย็นเลยนะ
เฮือนก็เฮือนแบบทรงโบราณ ทรงโบราณบ้านเฮา นอนแบบสบายสบายสไตล์บ้านนอก อยู่แบบบ้านเฮา เอ้า ป้าลุกแล้วเด้อเจ้าเด้อข้อยนอนบ่ฮู้เมื่อใด คันข้อยได้ล้มหัวลงนี่ข้อยหลับได้
ข้อยก็สิรับแล้วข้อยก็ได้ ฝนตกข้อยก็สิรับคือกันได้ข้อยก็ได้
มันบรรยากาศดี
ได้ก็รับ
<laughs>
แล้ว
มันบรรยากาศดีข้อยก็นอนหลับได้
มีร้านหงเด้อ
ไผฮู้เมื่อก็ลุกโลดเด้อสองชั่วโมงเทื่อหนึ่งนี่ชงนม ป้อนนมทุกสองชั่วโมง
เดี๋ยว นอนแล้วก็นั่งลง ก่อนเลยเลย
เบิ่งหลานน้อยก็นอนมิดจีหรี่อยู่ โอ้ยจะแม่นฮู้เนาะ นอนบ่ปากบ่ตีงเลย สองเอื้อยน้อง ป๊าด เสียงฝนหั้นนะ คือมาโพดมาโพแท้
บริการก็รับหน้าได้เลยเลย
มีผู้ใดกล้าไปเยี่ยงอึ่งบ่
โอ้ไม่ใช่กล้าเอา
ฮะ
ไม่ใช่กล้าเอาไปได้ดอกจากนั้นยังช่วงไม่เคยตกเสือทุกปี
อืม
ทุกปีปี
กบเขียดออกบ่เว้าบ่จัก
ได้มันไม่เทไป ตกไม้เถื่อแบบ
ถ้าเบิ่งว่าน้ำสิมาดอยู่บ่ น้ำสิไหลลาดห้วยบ่จัก
ต้องข้างเหรอ
เนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นสิไปเบิ่งทางห้วย น้ำมันสิหลายบ่ โอ้ย มื้ออื่นนี่สิไปอันน่ะได้อยู่บ่เนาะ
เกิดก็ไปส่งมอเตอร์ไซค์
ฮะ
น้องเกิดไปส่งมอเตอร์ไซค์แล้วเอาไป
เออ ก็ไปมอเตอร์ไซค์หั้นแหละ
น้องเกิดไปส่งเหรอ
อืม
มาแล้วก็โทรมาแล้วค่ะ
เออ ไปเก้าโมงสิบโมงก็ได้ดอก
มันก็สวย
ฮะ
มันยังสวยแท้
ฮ้วย เผื่อดินมันแห้งเด้ ให้ตะเว็นมันออก มันมังแหน่น้อยหนึ่ง
ในเมืองในหน้าก็อย่าลืมของฝากแล้วก็
ฮะ
ไปในเมืองในหน้าก็อย่าลืมของฝากได้มา
ปิ้งไก่ใหญ่
ใช่ เออของเมืองก็อย่าลืมของฝากไว้
<laughs> ข้าวจี่ <laughs> เมืองก็เมืองอิหยัง มีอิหยังเมืองกะเนาะ
ไปอยู่บ้านนอกกับไปหาของในเมืองนั่นนะ
ข้าวจี่บ่ <laughs>
มันก็เตบอก
หมดเท่านั้นใด เมืองลาวเรานี่มันบ่มีหยังใด
เออมันคือไก่ฝากมามากแล้ว
เออ มันสิมีหยังบ้านเรา
เรื่องละ
แต่ว่าตลาดบ้านปลาไหลนี่จักว่าเห็ดปวกเต็มอยู่บ่จัก
ถูกไปดีไอ้ตัวให้บอกไว้
ฮ้วย ออกแล้วทางเหนือเนาะ ฝนตกก่อนเราอีก นั่นๆหมอนี่ออกอาการแหละ
เป็นไง
ติงแหละ หาวแหละ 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 หาวแหละ
อะไรบนอ่ะ
เพิ่นหาว นอนอยู่ก็ยังหาวนอน เป็นตาซังเนาะ นั่นป้าก็บรรยากาศดีนอนเลย โอ้ พ่อใหญ่ก็นอนแล้ว นอนหลับแล้ว อืม เคยลาวก็นอนแล้วก็ นอน พวมลูกนอน
นอนนอน
ลูกตื่นเพิ่นว่าบ่ได้นอนอีก
ไม่ได้นอนแต่คืนมาคืนข่อยนะตอนเช้าบอกกับนอนเว้นแต่ก็ได้นอน
มานอน
ป้าบอกว่า นอนนอนจะเผาร้านหายข้าวหนึ่งก็จืด
ป้าแห่งหลับก่อนบ่
นอนก่อนพ่อปู่ท่านได้นอน นอนกันเด้อพี่น้องเอ้ย
เอานอนจักไผสิมาลุก
นอนตื่นได้นี่
จักไผสิมาตอดเงาก่อนกันเด้ เมื่อคืนนี่สะโบก็หลับทางหนัง โอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุญขอบคุณสมองสมอนที่เข้ามารับเบิ่งรับชมพวกผ้าก็เหลือมแม่แม่อยู่พี่น้องเอ้ย ผ้าก็เหลือมแม่แม่อยู่พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี